ไป เดี๋ยวไปชมวิวด้านล่างครับ อันนี้ก็เป็น สั่งอาหารหิวอาหารสั่งที่นี่ได้เลยฮะไปไปด้านล่างเดียว เอาไปข้างบนเหรอไป เที่ยวผมเที่ยวบ่อยมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไป กินอาหารเช้ากันกับ มันมีหลายโดมนะ โดมเราอยู่ตรงนี้ แต่ที่อาหารอยู่ด้านโน้นด้านหน้า
ดูรถคนดิ
ก็สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับกับช่อง Channel Nine TV ครับทริปนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ ว้าวตอนนี้เราถึงที่พักแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนแจ่ม อยู่ที่ บวกจั่นแคมปิ้งฟาร์มหรือเปล่าใช่ป่ะ ตอนนี้เราก็อยู่จุดจอดรถแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศ ภายในที่พักของเราเราพักแบบว่าเป็นเต็นท์โดมเชียวขาวใหญ่ๆก็เนี่ยจุดจอดรถจะต้องเข้าไปเช็คอินที่พักก่อนครับ อากาศระหว่างทางตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะเวลาบ่าย บ่ายสี่โมงเย็น ยี่สิบ องศา ถึงรีสอร์ทเรียบร้อย กว่าจะถึงรีสอร์ทถนนแม่ง ทางนี่แบบโหชันมากเลย เส้นทางเข้านี่ลำบาก เดี๋ยวไปดูที่พักไปดูบรรยากาศกันครับป่ะ ป่ะ
ที่ช่องอะไร
ชื่อ Nine TV อ่ะ
ไม่ ทำงานอย่างเดียว
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักแล้ว นี่ เป็นบรรยากาศ บรรยากาศบริเวณระเบียงด้านหน้านี่ฮะ เต็นท์นี่จะเป็นเป็นเต็นท์โดม เต็นท์โดมแบบนี้ฮะ มีหลายเต็นท์เลยครับ โอ้ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำด้านในครับ โอเค ภายในเต็นท์เหรอ นี่ภายในเต็นท์โดมก็ มีน้ำร้อนให้ เออโชคดีเลย มีน้ำร้อน มีปลั๊ก มีพัดลมให้หนึ่งตัว แล้วก็ที่นอน โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บของก่อน เก็บของกันครับ ก็ ลืมบอกไปที่พักที่นี่ราคา สามพัน บาท ตอนนี้สี่โมงครึ่งละ นี่มีวิวระเบียง นี่มีโต๊ะ เอาไปกินหมูทะคืนนี้ ก็จะเป็นโดมใสๆโอ้ ข้างล่างจะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะ บริเวณนี้ก็เป็นจุดจอดรถครับ โอ้ ด้านนู้นจะเป็นม่อนแจ่ม โอเคก็คือเดี๋ยวเรา ไปถ่ายรูปเล่นกันบริเวณสวนด้านหน้ามีสวนดอกไม้ด้วย ตอนนี้ ต้องอาบน้ำเด็กก่อนเดี๋ยวก่อนที่มันจะหนาว นี่
ถุงขยะไม่ได้เอามา
เตรียมตัวอาบน้ำให้เด็กก่อนครับ ก่อนที่มันจะ ตกมืดแล้วหัวค่ำแล้วมันจะอุณหภูมิจะหนาวมากกว่านี้ครับ ก็ได้เวลาไปสำรวจบริเวณที่พักครับผมว่า ภายในที่พักมีอะไรบ้างครับ นี่ที่พักไป เป็นทางลงนะเนี่ย บอกถ้าลงมาเรื่อยๆจะเจอนี่ เก็บสตรอเบอรี่อ่ะ นี่ไง เก็บสตรอเบอรี่ไหม ไม่มีนะ ไป โอเค ไปไปเดินหามุมถ่ายรูปด้วยสตรอเบอรี่น่าจะโดนเก็บไปหมดแล้วไป แอนฟิล เนี่ยต้นหญ้าตัวเนี้ยเป็นดอกหญ้าสวยมากอะ
อืม
ไป ถ่ายรูปกันนะมุมถ่ายรูปเนี่ย ว้าว เจอจุดชมวิวแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นลานกางเต็นท์ครับนี่ มีลานกางเต็นท์อันนี้จะเป็นเต็นท์ใหญ่หน่อย ไม่ใช่เต็นท์โดม จุดชมวิว ว้าวไป ไป เดี๋ยวไปชมวิวด้านล่างครับ อันนี้ก็เป็น สั่งอาหารหิวอาหารสั่งที่นี่ได้เลยฮะ อาหารเช้าเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครึ่ง
อ๋ออาหารเช้า
ใช่
อุ้ยมียำวุ้นเส้นด้วยนะ
มีอาหารขายเดี๋ยว
ยำวุ้นเส้นยำมาม่า
หมูกระทะมีไหมครับ
มีค่ะหมูกระทะ
ชุดเท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยสั่งเดี๋ยวคุณจะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารทั่วไปข้าวต้ม มีน้ำด้วยปะ ไปไปด้านล่างเดียว
อ้าวยังไม่ได้ไปขึ้นข้างบนเลย
เอาไปข้างบนเหรอไป
เพราะวันนี้ลูกค้าเต็มค่ะ
ครับ
อ๋อ
วันนี้ลูกค้าเต็ม
อันนี้ก็ใช่ของพี่ใช่ไหมคะ ใช่หมดเลยใช่ไหม
หนาวไหมหนาวไหมครับ
หนาไหมคะ ดูจากอาการแล้ว หนาจนต้องกัด
นี่ต้องใส่
อืม
ยังทนได้อยู่ครับ
หนาไหมคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศจุดชมวิวด้านบน สูงสุดแล้วล่ะนี่ก็จะเห็นหมดเลย เห็นตรงนี้ด้านซ้ายนี่จะเป็นเต็นท์โดม โดมขาว ราคา สามพัน บาทเนี่ย นี่เต็นท์โดมอันนี้เป็นเต็นท์ เต็นท์สีเขียว
อ๋อตรงนี้มีดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วยเหรอ
ใช่ด้านล่างก็เป็นที่เป็นดอกไม้น่ะ อืม โอเค นี่เป็นวิวภูเขานะ เช้าเช้าก็บอกเขาบอกว่ามานั่งกินอาหารเช้าบริเวณด้านในข้างบนนะฮะ
อ๋อถ้าเต็นท์ก็จะอีกราคาหนึ่งเหรอหรือว่ายังไง
เต็นท์อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
เต็นท์ต้องถามไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่อ่ะแต่โดมขาวอ่ะ สามพันอ่ะ
อืม
นี่
เต็นท์ไม่น่าจะมีอาหาร
ข้างล่างมีเป็นไร่สตรอเบอรี่ มา นี่ เช้าๆนะมานั่ง กินอาหารแล้วก็ชมวิวจิบกาแฟ
จิบกาแฟนะ
ก็จะเป็นวิวด้านบนพาโนรามา
โอเค
บวกจั่นแคมปิ้งฟาร์มใช่
ต้องมาต้องมา
จังหวัดเชียงใหม่
หนาว
นี่นี่หมอกหมอก
ไม่เย็น
หมอกหน้าหนาว
หมอกหน้าหนาวกับหน้าฝนจะต่างกัน
หมอกหน้าฝนมันจะ
ใช่พี่
จะหนาหน่อยครับบอก อ๋อนี่ อ่ะ หลังจากเราพาไปชมวิวจากด้านบนมานะครับก็คือว่า กะว่าตอนแรกอะกะจะลงไปถ่ายดอกไม้ด้านล่างครับแต่ตอนนี้มัน อากาศเริ่มเย็นครับ หกโมงแล้ว เด็กเริ่มร้องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปถ่ายรูปด้านล่างดอกไม้กัน เนี่ย พรุ่งนี้เนี่ย จะเป็นดอกไม้สตรอเบอรี่ โอเค หลังจากนี้จะสั่งหมูทะมากินกัน สั่งมาแล้วชุดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท มาแล้วครับเมนูสุดฮิต หมูกระทะ จัดไปครับ ราคาสี่ร้อยราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทของที่นี่ฮะมีบริการหมูกระทะด้วยครับ ว้าวแล้วก็เตา น้ำซุป น้ำจิ้มหนึ่งขวด โอเคครับ ก็นี่เป็น บรรยากาศ เวลาตอนกลางคืน โอ้ อากาศเริ่มหนาว แต่ละเต็นท์ก็ เมนูสุดโปรดของที่นี่คือหมูกระทะครับ ไปะ อืม โอเคได้เวลากินหมูกระทะ โอเค ในช่วงเวลา กินหมูกระทะครับ นี่ อากาศหนาวๆครับหมูกระทะ โอเคเดี๋ยวขอตัวกินหมูกระทะ โอ้หนาวมาก อืม ก็สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้โห เวลาเจ็ดโมง บรรยากาศตอนนี้คือพระอาทิตย์เริ่มขึ้น อากาศเย็น อ่ะเป็นไรลูก ประมาณสี่สิบสี่ สิบสี่องศาเด็กเริ่มหนาว ร้องทั้งคืนเลยครับผม ตอนนี้ก็ เนี่ยครับ น้ำค้าง เกาะเต็มเต็นท์เลย บริเวณก็จะมีพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว โต๊ะเปียกเลย ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อครับ น้ำยังไม่อยากจะอาบเลย เดี๋ยวก็ไปหากิน อาหารเช้าของทางที่รีสอร์ทจัดไว้ให้ดีกว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เนี่ยครับ ไปถ่ายรูปนี่ ถ่ายรูป ด้านล่าง เป็นต้น สตรอเบอรี่ ครับ โอเค เดี๋ยวก็ นั่ง ชมบรรยากาศ วิวดิ วิว วิวด้านหลังนี่ วิวด้านนี้ โอเค ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป กินอาหารเช้ากันกับทางรีสอร์ทดีกว่าครับ ไป เฮ้ย นี่ครับ บริเวณ ทางเดิน มันมีหลายโดมนะ โดมเราอยู่ตรงนี้ แต่ที่อาหารอยู่ด้านโน้นด้านหน้า ไป อาหารเช้ามาแล้ว
สามชุดส้ม
อืม เป็นไข่กระทะ เนื้อน้ำ
สามชุดค่ะ เอามันโถมา
ไป ไปหาที่นั่งกิน
ขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเค ครับ โอเค ได้เวลากินอาหารเช้า เวลาตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วครับ ก็เป็นห้องทานอาหารเนี่ยฮะ มีข้างบนอีก ข้างบนจะเป็น ชั้นลอยนั่งชมวิว ที่สูงกว่านี้อีก นี่ก็นี่วิว ว้าว โอ้ อุ้ย เฮ้ยมุมนี้สวยน่ะ เนี่ย
เออเออ
เหมือนมีหมอกเลย
สวย
อ่ะ มาฟิลหน่อยนะ ฟิล อืม
เออสวยสวย
ด้านนี้ ทะเลหมอกนะ
ฟิวคะ
อุ้ยมุมนี้สวยมากเลย
อ๋อปิดแล้วใช่ปะ
ครับกินข้าวครับ
เร็วยิ้มนี่
ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป เก็บสตรอเบอรี่ดีกว่าไป มีสตรอเบอรี่ให้เก็บฟรีบริเวณรีสอร์ทด้วยนะ ไปแอนฟิว
ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ <laughs>
นี่มันไร่สตรอเบอรี่
ลองไปหาข้างล่างดูแล้วก็ต่ำๆนะหนูจะได้เจอครับ
อืม
ไปเราต้องก้มหาเอา มันจะอยู่ด้านล่างด้านใน
นี่อันนี้มันเน่าแล้วไหม
มีปะ
ดอกมันเยอะมากครับแต่ว่ามัน
อืม
มันชุดแรกมาหมดไปละชุดนี้ก็เลยนะดูเนี่ย
ดอก
คืออย่างเงี้ยอีก
อ๋ออันนี้ก็เพิ่งปลูก
มันเยอะ
สิบห้าวันนี้
แล้ว
อ๋อ
มันจะเต็มเลยครับจะบานลูก
นี่ไงมันกำลังออกเลยใช่ป่ะคะ
จะบานเลย ใช่
อืม
อืมนี่ไงนี่
มัน ครับจังหวะที่ เอ่อมันมันเหมือนกับว่ารุ่นนี้มันหมดไปแล้วรุ่นใหม่กำลังขึ้นมาก็เลย
ค่ะ คนเก็บทุกวันนะเนาะ
ใช่ครับใช่
ไหนจะกระรอกอีก
แต่ลองนี้เจาะจงลูกใหญ่ๆเลยไหม
ไม่ทันกระรอก
ไป
ใช่มันดี
<laughs> สงสารมันทำเครื่องดักจับมันได้แล้วสงสารมัน
ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
ไป สตรอเบอรี่อ่ะ ไปพี่เอาเก็บให้แล้ว
นะระวังนะตรงนี้ลื่น
อืม ต้องหาให้ดีนะ
อืม
หวานครับ
อ๋อขอบคุณครับผม
ลูกเล็ก
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงสตรอเบอรี่
เนี่ยอีกสักสักสิบห้าวันนะเนี่ยจะเป็นลูกที่ใหญ่มากครับ
ค่ะ
อืม
อืมดูดีลูกใหญ่ด้วยค่ะ
ลูกใหญ่จริงๆใหญ่
จะทันกระรอกหรือเปล่าเนี่ย
อ่าแต่ล่องมานี่
อืม
มันมากินตอนกลางคืนใช่ไหมคะพี่
<laughs> มามากลางคืนแล้วเราไม่เห็นตัวมันด้วยแต่ผมใช้เครื่องดัก
อืม ค่ะ
ครับสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มันเนื่องจากว่า ต้องก้มหาให้ดีๆอ่ะมันอยู่ด้านล่าง
อืม
เพราะว่าตอนคืนกระรอกก็จะมากิน ลูกใหญ่ๆมาแล้ว ก็จะเหลือ ที่ ที่รอดจากเนื้อมือกระรอก เขาบอกว่ากลางคืนกระรอกเยอะมากครับเนี่ยสตรอเบอรี่ ไปเดี๋ยวไปลงด้านนู้นหน่อย ไป ไปดูด้านล่าง ว้าวไป เจอไหม เป็นไรเป็นไร
น้องเป็นไร หืม
ไปไปที่น้ำลม โอ้ย ก็ตอนนี้เราก็เก็บของแล้วเราจะไป เที่ยว ถ่ายรูปจุดอื่นต่อนะครับนี่ สถานที่ที่เราอยู่ย้ำอีกครั้งเราอยู่บวกจั่น แคมปิ้งฟาร์มครับผม ห้องโดมคือละ สามพัน บาท แล้วก็ใครไม่ชอบห้องโดมหรือเป็นเต็นท์ก็มีโซนเต็นท์ก็อยู่ด้านนู้น ก็ สามพัน บาทราคาเท่ากันครับก็มีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ห้องน้ำคือของใครของมันเลยครับ ภายในก็จะมีนี่เครื่องกระติกน้ำร้อน มีน้ำมีกาแฟให้ครับแต่ตอนนี้เรา กินไปหมดแล้วฮะแล้วพัดลมหนึ่งตัว ผ้าห่มมีให้ ผ้าเช็ดตัวมีให้ครับ ก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปชำระเงินส่วนต่างที่เหลือครับแล้วก็ไปเที่ยวจุดอื่นต่อ ไปแล้วครับ พามาชมหมอก ชมวิวตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งดีกว่า นี่ เมฆเหมือนเมฆอยู่ต่ำเลยเพราะเราอยู่สูงแล้ว นี่ อีกครั้งหนึ่งนี่โซนเต็นท์ นี่ก็โซนเต็นท์เขียว โซนเต็นท์เขียว นี่ แล้วก็จุดทานอาหาร ไป บรรยากาศนี่ เย็นสบายตลอดเลยครับ ทำอะไรเนี่ย อืม ไปเดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์ออก ไป โอเคครับก็ เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปเที่ยวต่อครับ ลาก่อนบวกจั่นแคมปิ้งครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศ ก็จะมีทางขึ้นทางเดินอย่างเงี้ย ครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวถ่ายวิวด้านบนให้ดู ก็จบทริปบวกจั่นแล้วบ๊ายบายเดินทาง เดินทางออกก่อน เดินทางออกจากที่พักไปเที่ยวที่อื่นต่อปะ